สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ สาวกของ Apple iPad ต้องรอฟังกันดีๆเลยนะครับ เพราะว่าวันนี้นะครับตัว iPad เนี่ยจะลดราคาที่ AIS นะครับ ปกติแล้วเนี่ยจะเป็น Best Buy ลูกค้าทั่วไปรายเดือนก็จะลด 1,000 บาทอยู่แล้วนะครับ แต่วันนี้ไม่ต้องชำระค่าบริการนะครับ ราคาเริ่มต้น 22,900 บาทเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็สามารถกดสั่งซื้อออนไลน์ได้ หรือว่าจะไปซื้อที่ AIS Shop นะครับ ตัว iPad Pro 2020 นะครับ ก็เริ่มวางจำหน่ายแล้วนะครับวันนี้นะครับเราไปดูที่โปรโมชั่นของตัว 12.9 นิ้ว Wi-Fi กันเลยดีกว่านะครับสำหรับตัวที่ถูกที่สุด 29,900 บาท ติดโปรโมชั่น 1,099 บาทนั่นเองนะครับอ้าวทีนี้เราไปดูตัวที่ถูกที่สุดกันเลยดีกว่าตัว 11 นิ้วนะครับ รายเดือนอยู่ที่ 22,900 บาท ติดโปรโมชั่น 1,099 บาท ไม่มีล่วงหน้านะครับ แต่ตัวที่คุ้มผมว่าจะเป็น 23,900 บาท โปรโมชั่น 899 บาทต่อเดือนไม่รวม VAT นะครับ เงื่อนไขเนี่ยต้องอ่านให้ดีๆนะครับ ลูกค้ารายเดือน 12 เดือนขึ้นไปนะครับ หรือมีแพ็กเกจที่กำหนดนะครับ จะได้ซื้อราคานี้นะครับ แล้วก็ลูกค้าเติมเงินเนี่ยต้องมียอดการใช้จ่าย 150 บาทต่อเดือน แล้วก็ใช้เป็นเวลา 3 เดือนนั่นเองนะครับ และก็แน่นอนนะครับ Apple TV ฟรี 1 ปีเมื่อซื้อ อุปกรณ์ Apple ข่าวดีก็มีแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามคลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ